เอาฉันไปซื้อบ่
ชิมมึงดู กินเนื้อมันน่ะนะเนื้อน่ะ
แซ่บอยู่เด้อเนี่ยอ้อย
อืมแน่นอน
ยังอยู่บ่ให้แม่สู้เฮ็ดว่าเป็นจังซี่
อันนี้แม่มีไข่พะโล้แม่มีไข่พะโล้
เหลือหลายอยู่ต้มหลายเอามา
ไข่พะโล้
บ่เจ้ามากูสิกิน
อืมเดี๋ยวน้องไอกินเอง
ต้มหัวปลา
<laughs> น้องไอกินเองอยากกิน บอกนาตีให้ต้มพะโล้ไว้หา แซ่บไปกินหลายๆโหลดปลาเซมอนเจ้านั่น
กินอยู่ แซ่บอยู่ คือเฮ็ดแซ่บแต่ว่า
บ่เฮ็ดซื่อๆตัวขี้คร้านซื่อๆได้ล่ะ
อย่าข้างเด้อ
อืม
เกิดเป็นคนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ผ่านงานบ่มีเวลานะ มีเวลาเฮ็ดงานบ่มีเวลามานั่งเฮ็ดกับข้าวดอก ตักเอาน้ำมันน่ะหลายๆเออนั่น อืมเอาอีกบ่น้ำ
บ่
ป้าพรมาไหมล่ะ ป้าพร มากินข้าว
บางคนกินมั่งบ้านเนี่ยลูกกินเลย
มากินต้มปลาแซลมอนน่ะ อ้าว ฉันอยากอยู่
บอกกินมั่ง
ว่าไข่พะโล้ก็แซ่บๆ น้องหมายเบิ่งไข่พะโล้เอนั่นล่ะก็เลยว่า บอกนาตีเฮ็ดท่า เอาอีกบ่ข้าวนะ
บ่ นี่ก็บ่ทันหมดอยู่น่ะ
แซ่บอยู่เนาะ
แซ่บอยู่
ยายแม่เฮ็ดสู้กินอีกเอาบ่ ฮะ หัวเราะอีหยัง หัวเราะอีหยังไก่แม่เฮ็ดสู้กินตัวน้องหมายไปอยู่แล้ว
เจ้านั่นตัว
กลับไปอ่ะอืม
ใส่ใบกะเพราสีที่บ่ใส่ดี
เขายังอีก เขายังอีก
ฮะ
เขาเฮ็ดหยังอีก
เฮ็ดอีหยังอีกก็บ่ทันเฮ็ดแล้วก็น้องเฮ็ดแต่ต้มปลาแซลมอน จะอยากอีหยังอีก
บอกว่าเขาคือเสียงว่าใบกะเพรา
อ๋อ ป้าขวัญลาวสิเฮ็ดหยังบุ แม่ลาวสิผัดกะเพราติ เบิ่ง สิตักให้
ได้
หม่องมันๆ เอาหม่องมัน
ๆ เออ
โอ้ อยากได้หม่องมันๆ ก้างเด้อส่วน มันมีก้างอยู่เด้ มันก็เบิ่งก้างมัน
แซ่บ แซ่บบ่ล่ะแม่
แซ่บ
เอ๊
ะ สมชื่อปลาแซลมอนอยู่ แซ่บมัน
หยังเกาะ
แซ่บมัน แต่ว่าตอนเฮาเฮ็ดห่อหมกก็แซ่บเนาะ
ห่อหมกอีหยัง
ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง
ได้เหรอ
ห่อหมกปลาแซลมอนแม่ซื้อมาแต่เป็นเศษมันแต่ก็แซ่บลูก แซ่บ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ
แซ่บไข่พะโล้ น้องก็อยากกินไข่พะโล้
คือตักมาเท่านั้น
พอแล้ว
เด้
บ่เบิดดอก
ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง ยายหลานกินข้าวกัน